ครับวันนี้ก็มาดูถึง ศักยภาพนะครับแล้วก็ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการของ สถานที่กำจัดขยะแห่งนี้ ซึ่งถือได้ว่าที่ภูเก็ตนั้นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดี แล้วก็เป็นจังหวัดนำร่องในการที่จะ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะ ให้ทุกเกาะนั้นมีการบริหารจัดการขยะภายในเกาะของท่านเองนะครับโดยปัจจุบันนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายเกาะในประเทศไทยทั้งเกาะเล็กเกาะขนาดใหญ่ที่มีการขนส่งขยะข้ามน้ำข้ามทะเลกันนะครับและบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เราเคยเห็นกันเป็นประจำดังนั้นจังหวัดภูเก็ตนั้นแล้วก็โรงงานเผาขยะแห่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะ บริหารจัดการขยะในเกาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของโควิด -19 ที่ปริมาณนักท่องเที่ยวลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับการบริหารจัดการที่มีระเบียบการจัดระเบียบและการจัดระบบนะครับของการ เผาขยะเอ่ยการรวบรวมขยะเอ่ยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ บวกกับปัญหาที่ทาง พื้นที่แห่งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นของกรมป่าไม้และอีกส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้น วันนี้ก็ทางกระทรวงนะครับเราก็ได้มาดูแล้วก็จะได้เร่งในการแก้ไขปัญหาว่าจะต่อสัญญาทำอย่างไรนะครับจะได้มีการดำเนินการ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ฝากการบ้านให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ผู้บริหารนะครับว่าการวางระเบียบการวางเรียกว่ากติกานะครับในการกำจัดขยะเพราะว่านับจากนี้ไปเมื่อวันที่โควิด -19 หายไปแล้วจังหวัดภูเก็ตก็จะได้รับความนิยมอย่างมหาศาลจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีการวางกติกาหรือว่าวางระเบียบที่เข้มข้นเอาไว้แล้วเนี่ยปัญหาเรื่องขยะก็จะทวีความรุนแรงขึ้น ศักยภาพที่เราจะสามารถเผาขยะได้นะครับก็จะไม่เพียงพอดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่นอกจากเรามีสถานที่ที่กำจัดขยะมีการเผาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการบริหารจัดการขยะที่ดีการกำจัดขยะที่ต้นทางนะครับเพราะมิฉะนั้นการที่มีการ เรียกว่าเผาขยะหรือว่ากำจัดขยะที่สมบูรณ์นั้นเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาการที่ทิ้งขยะอย่างไม่มีวินัยนะครับก็วันนี้ก็มาเราก็ได้ฝากการบ้านเราก็ได้ดูถึงปัญหาและอุปสรรคที่เราจะสามารถนำไปแก้ปัญหาได้นะครับ
แนวโน้มที่จะมีการเพิ่มเตาเผา เป็นไปได้ไหมคะ
ในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็คงต้องดูทางท้องถิ่นก่อน ว่ามีความพร้อมแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่แล้ว ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าที่ตรงนี้เนี่ยสามารถบริหารจัดการได้จนกระทั่งพี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบนั้นเนี่ย สามารถดำรงชีพอยู่ได้ทำกิจกรรมต่างๆได้โดยไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะส่วนใหญ่ในหลายๆพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนจะมีนโยบายว่าอยากได้สมควรมีเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแต่ไม่ใช่หลังบ้านฉัน นะครับการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ถึงความจำเป็นแล้วก็การบริหารที่มีศักยภาพเพื่อไม่ให้มีกลิ่นหรือความสกปรกลดลอดออกไปจากสถานที่กับ เรียกว่าเผาขยะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะเป็นเรียกว่าไปกระจายโมเดลแบบนี้ทำที่อื่นครับ
ว่า ตัวนี้โซนนี้จะเป็นเตาเผาค่ะ ค่ะโซนนี้ด้านหลังจะเป็นส่วน ประชาชนเขาบอกเขาไม่อยากให้มีกลิ่นออกมาเพราะฉะนั้นการดีไซน์โรงงานก็เลยต้องควบคุมเป็นแบบปิดทั้งหมดเพื่อควบคุมกลิ่นให้ออกสู่ภายนอกอะค่ะ ช่วงที่จะมีกลิ่นออกภายนอกก็คือช่วงที่ชัตดาวน์โรงงานเพราะฉะนั้นตัวลักษณะของการดีไซน์ก็ต้องเป็น2ลาย5 นาทีก็จะทยอยเข้าเตาเผาในแต่ละรอบที่เผาเข้าไป
แล้วที่เวลาบอกว่ารอให้แห้งทิ้งไว้ประมาณ 5 วันอย่างเงี้ย
และอย่างกองสูงเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเตรียมไว้เมื่อแต่ว่าที่เคยเจอตอนที่นี้เนี่ยเราพยายามควบคุมไม่ให้เกิน10,000ถ้าไม่เกิน10,000เนี่ยกลิ่นทางเนี้ยอันในเนี้ยจะเป็น negative เราสามารถควบคุมได้แต่ถ้าเกิน10,000เมื่อไหร่เนี่ยกลิ่นมันจะออกตามช่องประตูที่เราเปิดเนี้ย
ต้องให้ช่องดูดอากาศมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะมันจะควบคุมกลิ่นได้ยากเพราะฉะนั้นเวลานั้นเนี่ยก็ควบคุมให้ไม่ให้เกิน10,000เพราะฉะนั้นช่วงที่มีปัญหาเริ่มมีปัญหาเมื่อกอง1 2ค่ะ นะคะ แต่ว่าลักษณะของโรงงานแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันของภูเก็ตเนี่ยตอนที่เรา
30 ตัน
ขึ้นอยู่กับปริมาณ20%ค่ะก็จากการ ค่ะ ด้านหน้าตัวของคลองตัวของบางน้ำซีของเทศบาลนี่ก็จะมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำทุกวัน
เรามีขยะครั้ง
แต่ตัวของน้ำชาขยะที่นี่ค่ะตัวของน้ำชาแล้วก็ส่วนที่เป็นของหมัก